บอสครับ บอสครับ ตอนนี้ใช้เสียงกล่องครับ
อะไรนะ
ตอนนี้ใช้เสียงกล่องครับ
ครับขอบคุณพี่น้อง มาขอบคุณแม่แม่ๆทางไลฟ์สดกับลูก ขอบคุณแม่แม่
ขอบคุณแม่ๆทางไลฟ์สดด้วยนะคะ ที่คอยสนับสนุนอีลากับครอบครัวหมอลำเสียงวิหกนะคะ
ฮะ ครับบอกบอกเสียยุทธด้วยครับเด้อ
สวยเลย
บอกเสียยุทธเลย
หนูลูก
ครับ ขอบคุณพระประแดงโปรโมชั่นนะครับที่ให้โอกาสหมอลำเสียงหกได้มาทำการแสดงในค่ำคืนนี้หลักซีขึ้น
เอ้า ไฟปีด
ไปไปหาแม่นะ
เฮ้ยหมอลำยังหนาเลยจะเป็นเป่าปิดไฟครับ
บอกเลยอย่าเพิ่งปิดไฟ
ไปทางหนา
บอกเลยอย่าเพิ่งปิดไฟ
อย่าเป่าปิดไฟหมอลำยังหนาเนี่ย ไม่ทีเรียนจะไม่รู้เกี่ยวกับพ่อแล้วนาน่ะ ท้ายผมเสียงขึ้นขึ้นเป่าจะบอกเรียกเนี่ย สายตาของพี่นั้นหมาเหมือนน้ำตากับ
เจ็บดีแล้วอะ อ๋อตกเอกสิ
ฉันคอยฉันคอยลุงฉันคอย รู้บ้างคนหลังยังคอยสวรรค์ลอยจะลาข่าวพระสุเมน ลงน้อยเพียงกูยามเย็นท้องฟ้าเปลี่ยนมองเห็นเช่นสีครามตาลอยคอยแฟนอยู่ตามแดงแสงปวดหัวใจ คือพี่ลงไหลเอฮบสมัยหนึ่งในสยาม หุ่นน้อยพอคอยทุกทั่วมองยามฟ้าสีครามเมื่อแรงเย็นละเป็นใจลอยลอยตาวันก้อยเกกะสีลอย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 คอยคอยเอานี่พี่นี้จะนอนหวันพอบ่นอเสียงอ่อนอ่อไปสีกันตกใจบางวันว่าไม่ใช่มาเอิญจะเดินหรือว่าจะนั่งเหมือนที่สั่งมาสะกิดหัวใจนี่หนอคิดถึงคนเป็นเมื่อยังเพียนจะไปหาก่ออายไอ้วันแล้วคงไม่คลายใจสลายพลังยังคอยท่านจะพ่อยลมตันบนปีเปลี่ยนไปมาปีหนเดี๋ยวต่อคนมือจึงพ้นจากเจอกันยังไม่ทางพอเจอมาที่เป็นคือเก่า ขอเสียงหน่อยค่ะ น่ารักมากเลยนะคะ โอ้ยงานเพลงต่อไปมากพิเศษเลยค่ะ ประกล้าบอกไปหัวใจมาบ้าลุ่นน้องได้เพียงจะจอบมองมองหมายฟองเอาไว้ในใจ เฝ้าลอยสบตายามเขาผ่านมาผ่านไปเฝ้าน้ำจะทำสิ่งให้หัวใจใจแหง จากช่วงเจ็ดยางที่พ่อมีหวังอยู่บ่ รุ่นน้องกะจังแม่นลอใจน้อเกินพี่แดง อยากเบาออกไป เปิดใจว่าฮักน้องแหงกติที่ตรงตำแหน่ง ก็บ่บอกเลย อยากเด จังสีว่าเคยเก่า บอกไปว่าอะไร
ครับ
ถ้าบอกเพียงเธอั
ขอบคุณนะคร บ
เป็นการนั้นนกบ่ตรงกระบาดเลย อย่าน้องมองแล้วเย้ยบ่เท่าบ่อยู่สมเท่า ที่หาเหตุจังใดใดถึงน้องจะมองจังใด หัวใจเสื่อยสิบเศร้า ภาษาทูแม่ถ้าแม่นใสแน่นผัวเก่าให้โชคกับการที่เขาไปขอผู้บ่าว ขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกคนนะคะท่านรอง ขอบพระคุณทุกความรักความเมตตาขอบพระคุณที่รักหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรน้องอาอายสกุณาพรบอสโนพานิชพลนะคะขอบพระคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อเดี๋ยวจะคอยเจอกันรอวันที่จะได้กลับมากอดด้วยความรักความอบอุ่นขอบพระคุณทุกหัวใจของเสียงวิหกค่ะ
บอสครับ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องทางไลฟ์สดครับที่มาเป็นกำลังใจให้กับหมอลำเสียงวิหกเมื่อนี้อาจจะเลิกเร็วแน่เพราะว่าในกรุงเทพมันบ่แน่นอนอีหลีนะครับจังไดก็ขออภัยพี่น้องแต่ว่าวันนี้ทุกคนคงจะ อบอุ่นจิตใจเพราะว่าเรา happy birthday น้องอาไอแบบมีความสุขนะครับขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณพี่ขอบคุณน้องทุกคนทุกคนเด้อเจอกันใหม่ในไลฟ์ต่อไปวันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกนะครับ
ที่เราบ้านเมื่อเราเยอะกว่าละ
อะไรลูกอะไรเหรอ
อุ้ย
จุ๊บ
มาเมื่อน้ำสมน้ำกันพี่น้องมาเมื่อน้ำสมน้ำกัน
จุ๊บ
ได้เดี๋ยวลูก